สวัสดีครับ เสียงปืนที่ดังขึ้นอีกครั้งที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปี 2568 เนี่ยนะครับ ผมว่าทำให้หลายคนตกใจเลย แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาทันทีว่า เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ทั้งที่เรื่องมันดูเหมือนจะเงียบๆไปนานแล้วนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรามีข้อมูลอยู่ในมือหลายชิ้นมากเลย ตั้งแต่บทวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ รายงานเศรษฐกิจ ไปจนถึงมุมมองที่ โห น่าสนใจมาก ๆ จากโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีมันเหมือนจิ๊กซอว์คนละชิ้นเลยนะคะ มีทั้งบทความวิชาการที่พยายามหาทางออกด้วยหลักพุทธศาสนา
อืม
มีตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้จากสภาหอการค้า มีแถลงการนโยบายความมั่นคงของรัฐบาล แล้วก็ที่เหมือนเป็นไพ่ใบสำคัญเลย คือบทวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงเหตุการณ์นี้เข้ากับเกมการเมืองระดับมหาอำนาจ แล้วก็ทรัพยากรที่ซ่อนอยู่ใต้ดินค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้เลยเหมือนการสืบสวนไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับว่า การปะทุขึ้นของความขัดแย้งครั้งล่าสุดเนี่ยมันเป็นแค่แผลเก่าที่มันปริออกมาอีกครั้ง หรือว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ปมแรกสุดกันก่อนเลยดีกว่าครับ ต้นตอของเรื่องเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่
ต้องย้อนกลับไปไกลเลยค่ะ ถึงยุคล่าอาณานิคม ตอนที่ฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน แล้วก็มีการทำสนธิสัญญากับสยาม ในปีพศ 2447
ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือ ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายจัดทำแผนที่ขึ้นมา ซึ่งกลายเป็นแผนที่หลักที่ใช้อ้างอิงเขตแดน แต่ปัญหาคือมันเป็นแผนที่ที่ทำขึ้นโดยฝั่งเดียวเนี่ยคะ
อ๋อ คือทำขึ้นมาฝ่ายเดียวเลย
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาการตีความที่ไม่เคยจบสิ้นมาจนถึงทุกวันนี้เลย
แล้วจุดที่เปราะบางที่สุดก็คือ กรณีปราสาทพระวิหารที่ศาลโลกตัดสินให้เป็นของกัมพูชาในปี 2505 แล้วเรื่องก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ตอนที่กัมพูชาเอาไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ใช่ค่ะ ตอนปี 2551
จนนำไปสู่การปะทะหนักในปี 2554 แต่ผมว่ามันมีอีกประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน คือความซับซ้อนทางเทคนิคของตัวแผนที่เอง
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้เห็นว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องของใครถูกใครผิด แต่มันคือเรื่องของเทคโนโลยีและมุมมองที่ต่างกัน คือลองนึกภาพแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับการที่เราพยายามเอาเปลือกส้มมาแผ่ให้แบนราบลงบนโต๊ะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันบิดเบี้ยวหรือฉีกขาด แผนที่ก็เหมือนกันเลยค่ะ
อธิบายได้เห็นภาพมากเลยครับ แผนที่ที่ฝั่งไทยใช้ซึ่งสหรัฐช่วยทำในภายหลังเนี่ย เป็นระบบ Mercator มาตราส่วน 1 5,000 ระบบนี้จะเก่งเรื่องการรักษาระยะทางให้ตรงเป๊ะ เหมาะกับการเดินเรือหรือการทหาร แต่ข้อเสียคือขนาดของพื้นที่บริเวณขอบขอบแผนที่นะครับ มันจะถูกยืดออกจนผิดเพี้ยนไป
อ๋อครับ
ส่วนแผนที่ของกัมพูชาที่อ้างอิงของฝรั่งเศส เป็นระบบ sinusoidal มาตราส่วน 1 2,000 อันนี้จะกลับกันเลย คือเน้นรักษาขนาดพื้นที่ให้ถูกต้องแม่นยำ แต่ว่าเส้นทางหรือระยะทางอาจจะดูโค้งๆไปบ้าง พอเอาแผนที่ 2 แบบที่ต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองมาวางทับกัน มันก็เลยเกิดช่องว่างหรือพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ
โดยที่ในทางเทคนิคแล้วอาจจะไม่มีใครผิดเลยด้วยซ้ำอย่างพื้นที่ปราสาทตาเหมือนทมหรือปราสาทตาควาย ก็อยู่ในพื้นที่ลักษณะนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วความไม่ชัดเจนที่สั่งสมมาทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนเชื้อไฟ พอมาเจอกับเหตุการณ์กระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนในปี 2588
ครับ
มันก็เลยลุกลามบานปลาย กลายเป็นการสู้รบใหญ่ในช่วงวันที่ 24-28 กรกฎาคมปีนั้น
ตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบนี่มันน่าตกใจจริง ๆ นะครับ ข้อมูลหลายแหล่งตรงกันว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งทหารและพลเรือน รวมกันกว่า 300 คน แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือตัวเลขผู้อพยพหนีภัยจากบ้านตัวเอง
ค่ะ
ที่มีมากกว่า 300,000 คนจากทั้งสองฝั่ง
ตัวเลขผู้ลี้ภัย 300,000 คนนี้มันสะเทือนใจมากนะคะ และมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ความขัดแย้งนี้มันไม่ได้จบภายในสนามรบ แต่มันทะลุเข้ามาในบ้าน ในครัว ในกระเป๋าเงินของคนธรรมดาเลย
อืม
ซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจที่เรามีอยู่มันก็ยืนยันภาพนี้ชัดเจนมาก
ใช่ครับ พอการสู้รบเกิดขึ้น สิ่งแรกที่หยุดชะงักทันทีเลยก็คือการค้าชายแดน ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นเลย บทวิเคราะห์จากกรุงไทยคอมพาสประเมินความเสียหาย ช่วงกลางปี 2568 ไว้เนี่ย สูงถึงเดือนละ 17,000 ล้านบาท
นั่นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ ข้อมูลล่าสุดจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนี่ยิ่งน่ากลัวกว่า เขาบอกว่าแค่ 6 เดือนหลังการสู้รบ มูลค่าการค้าชายแดนหายไปกว่า 80,000 ล้านบาท
โห 80,000 ล้าน
นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษนะคะ มันหมายถึงร้านค้าที่ต้องปิดตัว พ่อค้าแม่ค้าที่ขาดรายได้ เกษตรกรที่ขายของไม่ได้ มันคือชีวิตของคนนับแสนเลยค่ะ
แล้วมันก็ส่งผลเป็นลูกโซ่เลย ดัชนีความเชื่อมั่นการค้าชายแดน หรือ FBI ในช่วงต้นปี 2569 ก็ดิ่งลงไปต่ำกว่าระดับ 50 คือผู้ประกอบการมองไม่เห็นอนาคตเลย
ค่ะ
ไหนจะเรื่องการท่องเที่ยวที่เงียบเป็นป่าช้า แล้วยังมีแรงงานชาวกัมพูชาอีกหลายแสนคนที่ต้องเดินทางกลับประเทศทำให้หลายครอบครัวทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาขาดรายได้หลักไปเลยทันที
ผลกระทบมันลึกกว่านั้นอีกค่ะ ในมิติทางสังคม ข้อมูลจากวุฒิสภาระบุว่านอกจากผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแล้ว ยังมีกลุ่มเปราะบางอีกเกือบ 40,000 คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
แต่ที่น่ากังวลในระยะยาวเลยนะครับ คือเด็กๆที่ต้องออกจากโรงเรียน ขาดโอกาสทางการศึกษา มันคือการสร้างบาดแผลให้กับคนรุ่นต่อไปที่ต้องอยู่กับผลของความขัดแย้งนี้
บรรยากาศมันคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงนะครับ มีการเสริมกำลังทหาร แล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า สงครามน้ำลาย หรือ War of Words ผ่านสื่อต่างๆ ที่ต่างฝ่ายต่างก็โหมประโคมข่าวเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
ใช่ครับ ซึ่งมันยิ่งทำให้การเจรจาทางการทูตจริง ๆทำได้ยากขึ้นไปอีก
ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่นโยบายรัฐบาลไทยในปี 2569 ของนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ถึงได้เน้นย้ำเรื่องการเสริมความปลอดภัยชายแดน การทำงานเชิงรุก เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคาม มันสะท้อนว่าในสายตาของภาครัฐ สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ และต้องเฝ้าระวังขั้นสูงสุด
ครับ
ทีนี้พอสถานการณ์มันตึงเครียดขนาดนี้ มันก็เริ่มมีคนพยายามหาทางออกในรูปแบบต่างๆ ซึ่งพาเราไปสู่ข้อมูลชุดต่อไปที่น่าสนใจมาก
ครับ เรามีบทความทางวิชาการชิ้นหนึ่งที่เสนอทางออกที่แบบแตกต่างออกไปเลย คือการใช้แนวทางเชิงพุทธเพื่อสร้างสันติภาพ
ใช่ค่ะ บทความนี้เสนอให้ใช้หลักสาราณียธรรม 6 มาเป็นกรอบในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เน้นการสร้างความสามัคคี การระลึกถึงกันในทางที่ดี
น่าสนใจครับ 3 ข้อแรกเนี่ยจะเน้นเรื่องความคิด การพูด แล้วก็การกระทำในระดับบุคคลใช่ไหมครับ คือเมตตากายกรรม การกระทำต่อการดีๆ
ค่ะ
เมตตาวจีกรรม การพูดจาดีๆ ลด hate speech แล้วก็เมตตามโนกรรม คือการคิดดีต่อกัน และอีก 3 ข้อหลังนี่มันขยับไปสู่ระดับโครงสร้างของสังคมยังไงครับ
อีก 3 ข้อหลังนี้มันขยับสเกลขึ้นมาเลยค่ะ ข้อ 4 คือ สาธารณโภคิตา คือการแบ่งปันผลประโยชน์และทรัพย์สินที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่กัน
อ๋อ การแบ่งปัน
ข้อ 5 คือ ศีลสามัญญตา คือการเคารพและยึดถือกฎกติกาหรือข้อตกลงร่วมกันอย่างจริงจัง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ทิฏฐิสามัญญตา คือการพยายามปรับมุมมองให้มีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
ซึ่งในที่นี้ก็คือสันติภาพไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ฟังดูเป็นหลักการที่สวยงามมากเลยนะครับ แต่ในโลกความเป็นจริงที่ต่างฝ่ายต่างก็มีความทรงจำที่เจ็บปวด แล้วก็ไม่ไว้ใจกัน การจะเริ่มต้นด้วยเมตตาหรือการแบ่งปันทรัพยากรเนี่ย มันทำได้จริงแค่ไหนครับ มันต้องมีอะไรเป็นตัวจุดประกายก่อนหรือเปล่า
นั่นคือคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะในเชิงอุดมคติ ถ้าทำได้มันจะเปลี่ยนบรรยากาศจากความกลัวเป็นความร่วมมือได้เลย ผู้เขียนบทความถึงกับมองว่านี่อาจจะเป็นต้นแบบการแก้ปัญหาความขัดแย้งในอาเซียนได้เลยด้วยซ้ำ
ครับ
แต่คำถามเมื่อกี้นี้แหละค่ะ ที่พาเราไปสู่ข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่มองเรื่องนี้จากมุมที่ต่างกันสุดขั้วเลย
เดี๋ยวนะครับ คือในขณะที่สถานการณ์ชายแดนกำลังร้อนระอุ มีการไปเจรจาสันติภาพที่มาเลเซีย บทวิเคราะห์จากเลมอนเอชิ้นนี้กลับบอกให้เรามองตามไปอีกจุดหนึ่งเลย
ค่ะ
คือการที่นายกอนุทินไปลงนาม MOU เรื่องแร่หายากหรือ Rare Earth Elements กับสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เรื่องมันซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้ตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการเดินทางไปเจรจาต่างๆ เนี่ย มันใช่เรื่องสันติภาพอย่างเดียวจริงหรือ
อืม
หรือมันมีเรื่องผลประโยชน์ด้านทรัพยากรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะสิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ ถึงแม้จะมีการเจรจาเกิดขึ้น แต่สถานการณ์ที่ชายแดนก็ไม่ได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน
อ๋อ ครับ
การปะทะย่อยๆ ยังมีอยู่ ความตึงเครียดยังคงเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแน่ ๆ คือ ข้อตกลงเรื่องแร่หายากกับสหรัฐค่ะ
แล้วแร่หายากนี่มัน มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันคือทองคำแห่งศตวรรษที่ 21 เลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าไฮเทคทุกอย่าง ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง
โห ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันจีนแทบจะผูกขาดตลาดนี้อยู่ การที่สหรัฐพยายามหาแหล่งใหม่จึงเป็นเรื่องใหญ่ทางยุทธศาสตร์มาก และพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแหล่งที่มีศักยภาพค่ะ
โห พอโยงแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยว่าทำไมบทวิเคราะห์ถึงตั้งคำถามแบบนั้น แล้วมันยังมีความกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมครับ
ประเด็นใหญ่เลยค่ะ เพราะการทำเหมืองแร่หายากมันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะมีสารกัมมันตรังสีและสารเคมีอันตรายปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ในบทวิเคราะห์มีการอ้างอิงถึงเคสที่เกิดขึ้นแล้วในพื้นที่เชียงใหม่เชียงราย ที่ได้รับผลกระทบจากสารหนูปนเปื้อนจากเหมืองในฝั่งเมียนมา
อืม
นี่คือราคาที่คนในพื้นที่อาจจะต้องจ่ายค่ะ
มันเลยเกิดเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่า หรือจริง ๆ แล้วความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นมา อาจจะถูกใช้เป็นโอกาสให้สหรัฐเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคมากขึ้น เพื่อคานอำนาจกับจีน
ใช่ค่ะ
โดยใช้เรื่องการลงทุนด้านทรัพยากรเป็นตัวนำ โดยที่สันติภาพที่ชายแดนอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักด้วยซ้ำ
นี่คือมุมมองที่บทวิเคราะห์จาก Lemon 8 พยายามจะสื่อออกมาค่ะ มันทำให้เห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ผู้เล่นสองคน คือไทยกับกัมพูชาอีกต่อไปแล้ว แต่มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน เป็นผู้เล่นในเงามืดด้วย
ครับ
ซึ่งทำให้สมการการแก้ปัญหามันซับซ้อนขึ้นไปอีกไม่รู้กี่เท่าตัว
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกัน มันเหมือนกับเรากำลังดูภาพสองภาพซ้อนกันอยู่นะครับ ภาพแรกคือความขัดแย้งที่หยั่งรากลึกจากประวัติศาสตร์ บาดแผลเก่าที่รอวันปริแตก ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตคนนับแสน และเศรษฐกิจมหาศาล
ส่วนอีกภาพหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ คือภาพของเกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่มีผลประโยชน์เรื่องทัศนียภาพพลังงานและแร่ธาตุหายากเป็นเดิมพัน มันทำให้แนวทางแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะสวยงามอย่างหลัก สาราณียธรรม 6
อืม
โดยเฉพาะข้อที่ว่าด้วยการแบ่งปันทรัพยากร หรือสาธารณโภคิตา มันไปชนเข้ากับความเป็นจริงที่ว่า ทรัพยากรที่ว่านั้นอาจเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งเสียเอง
มันจึงทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราขบคิดต่อเลยนะครับว่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทางหนึ่งเสนอแนวทางแห่งเมตตาธรรม เพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนจากภายใน แต่อีกทางหนึ่งกลับมีการตั้งคำถามถึงผลประโยชน์ด้านทรัพยากรและเกมการเมืองของมหาอำนาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงในการสร้างความสงบสุขที่ชายแดน และเราจะสร้างสมดุลระหว่างอุดมคติที่สวยงาม กับความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนนี้ได้อย่างไร นี่คือคำถามที่การเจาะลึกของเราในวันนี้อาจจะยังให้คำตอบสุดท้ายไม่ได้ แต่ได้เปิดมุมมองให้เห็นความซับซ้อนของมันได้อย่างรอบด้านขึ้นค่ะ